ปังมากแม่ BLACKPINK ได้รับรางวัลจาก Guinness Book ใหม่ 3 รายการ แต่ไฉนลืมรางวัลเดี่ยว Best K-pop ของลิซ่าไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP ช่องน้องใหม่ที่จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของสี่สาว BLACKPINK ให้ได้รับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ จะ say yeah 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 <laughs> คลิปนี้แอดขอสักหน่อยนะคะ มาเป็นเพลง yeah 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 ของสี่สาว BLACKPINK เลยนะคะ เพราะว่าแอดแฮปปี้มาก แอดยินดีที่สุดๆเลยกับสี่สาว BLACKPINK ของพวกเรา ที่ได้รับรางวัลจากหนังสือบันทึกสถิติโลก Guinness หรือ Guinness Book of World Record เป็นหนังสือที่บันทึกที่สุดของโลกในด้านต่างๆ โดยในวันที่ 18 มกราคม 2566 มีรายงานว่าชื่อของ BLACKPINK ได้ถูกบันทึกในลิสต์ใหม่ถึง 3 รายการด้วยกันค่ะ โดยรายการแรกคือศิลปินกลุ่ม K-pop รายแรกที่ติดอันดับ 1 บน UK Album Chart หญิง รายการที่ 2 ศิลปินกลุ่ม K-pop รายแรกที่ติดอันดับ 1 บน US Album Chart หญิง และรายการที่ 3 ศิลปินรายแรกที่ชนะรางวัล Best Metaverse Performance ที่งาน MTV VMA หรือ MTV Music Award ซึ่งเป็นงานมอบรางวัลที่เสนอโดย MTV เพื่อเป็นเกียรติแก่มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยม Oh my god นี่มันจะเกินไปแล้ว นี่มันที่สุดแล้วแม่ แต่ความดีใจนั้นก็ไม่สุดนะคะ เพราะถึงแม้ว่า Guinness Book จะอัปเดตสถิติงาน MTV ของ BLACKPINK แต่ ทำไมไม่ยอมจดสถิติของน้องลิซ่า ที่เป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกในประวัติศาสตร์ที่ชนะรางวัล Best K-pop ในงาน MTV ถึง 2 รางวัล คือรางวัล VMA Video Music Awards และ EMA Europe Music Award และลิซ่าเป็นถึงศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่มีรายชื่อเข้าชิง และชนะรางวัล Best K-pop จากงาน MTV ทั้งฝั่งอเมริกาและยุโรปเชียวนะ หรือแม้แต่ยอด iTunes ที่ลิซ่าเป็นศิลปินหญิงที่ทำสถิติสูงสุดในทศวรรษนี้ ก็ยังไม่ได้รับการบันทึก งงในงง งงมากนะ งงที่มงไม่ลง ถ้าไม่งงฉันจะงงมากนะอ่ะงงไปหมดแล้วตอนนี้ จริงก่อนหน้านี้ลิซ่าได้รับการบันทึกสถิติโลกไปแล้วนะคะ จากเพลง LALISA ซึ่งมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเพลง LALISA เป็นมิวสิกวิดีโอบน YouTube ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงแรกของสาขาศิลปินเดี่ยว ด้วยจำนวนการเข้าชมถึง 73.6 ล้านครั้ง ยังไงเรามาช่วยกันลุ้นต่อไปนะคะว่าน้องลิซ่าจะถูกบันทึกสถิติโลกด้วยชื่อเดี่ยวของน้องอีกครั้งเมื่อไหร่
Okay.
โอเค คลิปนี้เพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆเลยนะ หรือถ้าใครกำลังช่วยลุ้นให้ตลิดได้ถูกบันทึกชื่อลง Guinness Book ด้วยกันกับแอดนะคะ ก็เมนต์เป็นรูปดาวมาเลยก็ได้ จะได้เหมือนลายเซ็นของลิซ่าไง
และถ้าหาก
เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะอ้าวอย่าลืมกด super thanks แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสักคลิปของช่องเราเลยค่ะ ยังไงวันนี้แอดลาไปก่อนขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย